พี่เอขากับแคมเปญเปิดตัวเชียร์เจ้าซีเกม
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเป็นงานเรียกว่าแถลงนะครับเปิดตัวนะครับแคมเปญนะครับเชียร์เจ้าซีเกมรับโชคแจก 35 ล้านนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าทางเซนส์นะครับได้ร่วมกับทาง Shopee นะครับแล้วก็ได้รับการอนุญาตจากทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับและการกีฬาแห่งประเทศไทยเรียกว่าจัดแคมเปญนี้เพื่อปลุกกระแสการเชียร์นะครับประเทศไทยให้เป็นเจ้าซีเกมนะครับเจ้าเหรียญทองครั้งนี้เพราะประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับในครั้งนี้เพราะฉะนั้นเองก็ต้องบอกว่าแคมเปญนี้อยากให้ทุกคนมาร่วมกันนะครับเพียงแค่ซื้อ e-wallpaper ใน Shopee นะครับเรียกว่า wallpaper ละ 10 บาทเท่านั้นนะครับซื้อได้เรียกว่าตามอัธยาศัยเลยนะครับซื้อมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับและมาร่วมลุ้นนะครับรางวัลทั้งหมดรวมมูลค่าทั้งสิ้น 35 ล้านบาทครับ
เรียกว่า
ครับ
สุดคุ้มแน่นอนกับการ
ก็ต้องบอกว่าคราวนี้เรามั่นใจว่าเราจะสร้างกระแสเชียร์เรียกว่ากีฬาซีเกมได้อย่างเรียกว่าเต็มที่แน่นอนใช่ไหมครับท่านผู้ว่า
ครับ ก็ต้องขอบคุณเซนส์และก็ Shopee นะครับที่ได้จัดทำโครงการที่ดีแบบนี้ในฐานะภาครัฐนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับในการที่จะร่วมงานกันแล้วก็อยากให้พวกเรานะครับได้ดูกีฬาอย่างมีความสุขตอนนี้นักกีฬาเราพร้อม 100% นะครับที่จะเปิดการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 9 ธันวานี้นะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะ มาซื้อนะครับมาโหลดได้นะครับแล้วก็ร่วมชิงโชคไปด้วยกันได้ตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 3 พฤศจิกาไปจนถึงก่อนปิดการแข่งขันนะคือวันที่ 19 ธันวานะครับก็อยากให้เรามาให้กำลังใจนักกีฬามาร่วมเชียร์ชมแล้วก็ลุ้นทองไปด้วยกันครับ
ตั้งเป้าเป็นแบบเจ้าซีเกมเลยไหมครับ
ครับก็ ตั้งเป้าครับว่าเป็นเจ้าซีเกมนะครับก็คือนักกีฬาลุ้นเหรียญทองเราพวกเราก็คนชมนะลุ้นทองแท่ง
ครับ
พี่แจ๊ค
ครับผมก็ จริงๆแล้วแคมเปญนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าจริงคนไทยด้วยกันเนี่ยก็คือต้องเชียร์คนไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ลุ้นกีฬาแล้วก็ไปพร้อมๆกับลุ้นสิ่งที่เราเนี่ยไปซื้อนะครับผมก็คือ10 บาทนะครับในแอป Shopee นะฮะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากได้โชคแล้วเขาเนี่ยจัดได้ดีมากๆเพราะว่าจริงโชคเขาใหญ่ตรงที่ว่า35 ล้านบาทแต่คุณเนี่ยจ่ายแค่10 บาทก็ลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆใครก็อยากได้โชคช่วงนี้นะฮะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมนี้กันเยอะๆครับผมขอบคุณครับ
พี่ครับ
ครับมันทำให้เราเชียร์มันเป็นแบบ2ต่อพี่ครับเพราะว่าเราเชียร์นักกีฬาไทยเนี่ยเราก็มันอยู่แล้วแล้วพอได้เชียร์เนี่ยซื้อเนี่ยตัว e-wallpaper เนี่ยมันยิ่งมันเข้าไปอีกเพราะแค่10 บาทเองนักกีฬาไทยชนะไม่พอเราได้มาลุ้นอีกว่าเราได้ทองไหมแจกทุกอาทิตย์อาทิตย์ละล้านรางวัลใหญ่สุด15 ล้านโอ้โหจะไปจ้ามาร์ค
ใช่ครับผมคุ้มสุด10 บาทเอง โอ้โห
10 ขนาดที่มาร์คต่อเลย
ใช่ครับ10 บาทแลกกับ15 ล้านไม่มีใครไม่อยากได้หรอกครับแต่ว่าผมว่าแกนหลักจริงๆแล้วอยากให้ ทาง Shopee กับเซนเนี่ยอยากให้ทุกคนมาเชียร์คนไทยมากกว่าสนุกไปด้วยกันดีกว่าเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพด้วยแล้วก็ ยังไงเราก็เป็นเจ้าเหรียญทองเชื่อผมเถอะยังไงต่อปี 2007 เนี่ยเราเหมือนเดิมแน่นอน ครับผม
อ่ะพี่ต่อเลยครับอยากเป็นดีๆ
ส่งมาใหญ่แล้วต่อเลย
โอ้โหส่งมายากซะด้วย นั่นแหละครับผมรู้สึกว่า point หลักเหมือนที่พี่มาบอกเมื่อกี้มันคือการที่ คนในชาติแต่ละชาติเองอ่ะจะได้มาร่วม มือร่วมใจกันเชียร์นะว่าแบบทีมที่ตัวเองเชียร์เนี่ยจะ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วก็เหมือนจะเป็นแคมเปญที่ดีในการทำให้ ทุกคนเองเนี่ยมี motivation ในการเชียร์มากขึ้น
ใช่ครับผม
พี่กิ๊ฟครับ
ค่ะตำนาน
ค่ะก็สำหรับกิฟนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับแคมเปญนี้นะคะแล้วก็เป็น ครั้งแรกนะคะที่เป็นในรูปแบบนี้เชื่อว่าทุกคนมีโทรศัพท์มือถือนะคะแต่ก่อนเนี่ยเราเข้าสนามเราต้องเอาธงไปโบกตอนนี้เราไปไหนมาไหนนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยโหลดแล้วเอา e-wallpaper ขึ้นมาตั้งเป็น wallpaper โทรศัพท์เจอหน้ากันปุ๊บโชว์เลยฉันเชียร์ทีมนี้ฉันโหลดประเทศนี้อะไรเงี้ยและเชื่อมั่นว่าคนไทยอะค่ะ เปอร์เซ็นต์น่าจะโหลดไทยทั้งหมดเพราะฉะนั้นเข้าสนามแล้วชู e-wallpaper เพื่อให้รู้ว่าเราใจเดียวกันที่จะเชียร์ทีมชาติไทย
พี่เอครับฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็อย่างที่ฟังจากทุกท่านนะครับก็วันนี้ขอเชิญชวนนะครับเรียกว่าคนไทยทุกคนเลยนะครับจริงๆตลอดจนถึงชาวต่างชาติลูกค้าของ Shopee ทุกคนเลยนะครับเข้าไปซื้อนะครับe-wallpaper นะครับกดเข้าไปในแอป Shopee นะครับมันจะมีแท็บอยู่นะครับที่เขียนว่า SEA Games นะครับที่เป็นโลโก้อยู่กดเข้าไปซื้อได้เลยอยากเรียกว่าจัดแคมเปญนี้เพื่อมาให้ทุกคนนะครับลุ้นเชียร์นักกีฬาไทยและลุ้นโชคของตัวเองไปด้วยอยากจะเห็นเรียกว่าเศรษฐีคนใหม่ นะครับและอยากให้คนคนนั้นเป็นคนไทยด้วยเหมือนกันร่วมกันเข้าไปซื้อกันเยอะๆเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ